ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mercedes-Benz C220 Elegance คันนี้เป็นปี 1996 นะครับ Top Option VIP สภาพสวยสมบูรณ์ไม่เคยชนเลย เจ้าของใช้งานทุกวัน เครื่องยนต์ยกใหม่ครับ เซียงกงแท้มีใบอินไวให้ด้วย ก็แสดงว่าต้องไปลงเล่มเองนะครับ เกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้า ระบบเกียร์สมบูรณ์ดูแลดีทุกอย่างความร้อนไม่มีวิ่งทางไกลสบาย สีสวยสด แม็กใหม่ยางใหม่ ภายในสวยเบาะหนัง ระบบแอร์ทำใหญ่ยกเซ็ตประกันยังเหลือ ฟิล์มใหม่รอบคัน ช่วงล่างดีทำใหม่หมด ไม่เอาแม็กลดไป 12,000 บาทครับ มีล้อเดิมให้ คันนี้ติดแก๊สหัวฉีด LPG มานะครับ ถังโดนัท ใช้ได้ทั้งสองระบบสมบูรณ์ไม่สะดุด ขายเฉพาะเงินสดนะครับ เอกสารพร้อมโอนเจ้าของระบุไว้ รถอยู่กรุงเทพมหานคร สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ